สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเลาะรั้วอีสานทางโทรทัศน์ดาวเทียมช่อง MCOT1 ของอสมทและท่านสามารถติดตามรับฟังรายการนี้ได้ทางสถานีวิทยุอสมททั้ง 16 สถานีในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับช่วงแรกไปติดตามรับชมประเด็นข่าวที่น่าสนใจกันก่อนครับ
เลาะรั้วอีสาน
นายอำเภอน้ำพองนำหัวหน้าส่วนราชการและประสบนิกรชาวอำเภอน้ำพองรวมพลังแห่งความภักดี ด้วยการปฏิบัติตนเพื่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ณ หอประชุม 50 ปี โรงเรียนน้ำพองศึกษา อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต 10 อุบลราชธานี จัดประชุมชี้แจงแนวทางการบริหารกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ประจำปีงบประมาณ 2560 เทศบาลนครอุดรธานี จัดโครงการสภาประชาคม เมืองเทศบาลนครอุดรธานี เพื่อพัฒนาอย่างต่อเนื่องให้ประชาชนทุกภาคส่วนมีความรู้ความเข้าใจในการทำแผนพัฒนาเมือง
เลาะรั้วอีสาน
ในอำเภอกับข้าราชการทุกภาคส่วนเอกชน กำนันผู้ใหญ่บ้าน ร่วมแสดงความภักดี พร้อมร่วมกิจกรรมเกี่ยวข้าวในนาแปลงใหญ่ เมื่อเวลา 8 นาฬิกาวันที่ 22 พฤศจิกายน 2559 นายสุภชัยลีเขาสูง นายอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น นำข้าราชการทุกภาคส่วน องค์กรเอกชน นักเรียนนักศึกษา กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนในพื้นที่อำเภอน้ำพองกว่า 500 คน ร่วมกันแสดงความภักดี โดยร่วมร้องเพลงชาติ เพลงพ่อของแผ่นดิน และเพลงสรรเสริญพระบารมี ณ บริเวณหอประชุม 50 ปี โรงเรียนน้ำพองศึกษา นอกจากนี้หลายคนส่วนใหญ่ในจังหวัดขอนแก่นได้รวมพลังทุกภาคส่วน เจ้าหน้าที่ ตำรวจ ทหารบก ทหารอากาศ ปกครองท้องถิ่น ท้องที่ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ออกไปเกี่ยวข้าวในนาแปลงใหญ่ ที่บ้านโนนหัวช้าง ตำบลบัวใหญ่ อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น โดยกิจกรรมเกี่ยวข้าวในนาแปลงใหญ่ครั้งนี้ เกี่ยวพร้อมกันแทบทุกอำเภอ เพื่อถวายความภักดีต่อองค์พ่อหลวงของแผ่นดิน เพื่อพระราชกุศล ณรงค์ฤทธิ์ วรครภาพและข่าว ต่อตระกูลสิทธิพรหมสถานีวิทยุอสมทจังหวัดขอนแก่นรายงาน
พระสงฆ์นิกรจังหวัดนครพนมรวมพลังแห่งความภักดีณบริเวณหน้าวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารอำเภอท่าพนมจังหวัดนครพนมนายสมชัยวิทย์ดำรงผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมได้นำพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าร่วมแสดงพลังแห่งความภักดีไปพร้อมๆกับจังหวัดอื่นๆตลอดจนประชาชนทั่วโลกในการแสดงอาลัยและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่มีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้จังหวัดนครพนมได้เลือกสถานที่ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงเคยเสด็จมาเป็นองค์ประธานบรรจุพระอุรังคธาตุเมื่อวันที่ 21-23 สิงหาคม พ.ศ. 2522 ซึ่งเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและนำศรัทธาของพระสงฆ์นิกรทุกคนที่มีต่อองค์พระธาตุพนมกลับคืนมาเช่นดังเดิม ด้วยเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2518 ซึ่งเป็นวันที่พระธาตุพนมได้ล้มลงทั้งองค์ทำให้ทุกคนเศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างมากและพระองค์ท่านได้ทรงให้กรมศิลปากรเข้ามาบูรณะปฏิสังขรณ์พระธาตุพนมให้กลับมาเช่นดังเดิมในเวลาเพียง 3 ปีเศษโดยกิจกรรมในครั้งนี้พระสงฆ์นิกรทุกคนได้เดินทางมารวมตัวกันในช่วงเวลา 7 นาฬิกาก่อนที่จะร่วมกันแปลอักษรเป็นเลข 9 ตามด้วยข้อความรวมพลังแห่งความภักดีนครพนมจากนั้นเมื่อถึงเวลาทุกคนได้ร่วมร้องเพลงชาติไทยไปพร้อมๆกับส่วนกลางที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานและประชาชนในจังหวัดอื่นๆและทั่วโลกจากนั้นทุกคนได้ร่วมกันถวายความเคารพถวายสัตย์ปฏิญาณแสดงความจงรักภักดีเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมียืนสงบนิ่งและถวายความเคารพเป็นอันเสร็จพิธีทศักดิ์วนารีทีมข่าวสถานีวิทยุอสมทจังหวัดนครพนมรายงาน
ณ ห้องประชุมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยโสธร นายสุรพลสายพันธ์ ประธานอนุกรรมการหลักประกันสุขภาพ ระดับเขตพื้นที่เขต 10 อุบลราชธานี เป็นประธานเปิดการประชุมชี้แจงแนวทางการบริหารกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ประจำปีงบประมาณ 2560 โดยมีนายแพทย์เรืองศิลป์เถื่อนนาดี ผู้อำนวยการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต 10 อุบลราชธานี ได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการชี้แจงการบริหารจัดการกองทุนหลักประกันสุขภาพปี 2560 และแนวทางการร่วมดำเนินงาน เพื่อทำให้ประชาชนเข้าถึงบริการสาธารณสุขที่มีคุณภาพและมาตรฐาน การประชุมในครั้งนี้ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สปสช.ได้ร่วมกันชี้แจงนโยบายด้านสาธารณสุข การพัฒนาระบบบริการสุขภาพระดับเขต และนโยบายสนับสนุนการเข้าถึงบริการภายใต้กองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช.นอกจากนี้ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยโสธรร่วมประชุมชี้แจงการจัดสรรงบกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติค่าบริการทางการแพทย์แก่หน่วยบริการสังกัดสปสท.ซึ่งผู้ร่วมประชุมประกอบไปด้วยผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานในจังหวัดยโสธรเข้าร่วมประชุมเพื่อทราบแนวทางการดำเนินงานของสปสช.ในปี 2560 ณัฐวุฒิ บัวสำราญถ่ายภาพ ปาริชาติสืบศรี วิทยุอสมท จังหวัดยโสธร
โครงการสภาประชาคมเมืองเทศบาลนครอุดรธานี เทศบาลนครอุดรธานีจัดโครงการสภาประชาคมเมืองเทศบาลนครอุดรธานี ณ อาคารอเนกประสงค์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี โดยนายอิทธิพลตรีวัฒนสุวรรณ นายกเทศมนตรีนครอุดรธานีเป็นประธาน โครงการสภาประชาคมเมืองเทศบาลนครอุดรธานี เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ส่งเสริมให้ประชาชนทุกภาคส่วนมีความรู้ ความเข้าใจและส่วนร่วมในกระบวนการจัดทำแผนพัฒนาของเทศบาลนครอุดรธานี เสริมสร้างเครือข่ายภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาสังคมให้เข้มแข็ง ส่งเสริมให้เกิดกระบวนการบริหารจัดการเมืองเชิงสร้างสรรค์ ระดมความคิดแลกเปลี่ยนความรู้ ความคิดเห็น และข้อเสนอแนะ และเป็นไปตามความต้องการของประชาชน โครงการสภาประชาคมเมืองเทศบาลนครอุดรธานี มีผู้เข้าร่วมสัมมนาประชาคม ประกอบด้วย รองนายกเทศมนตรี ที่ปรึกษา เลขานายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ และรัฐวิสาหกิจ ผู้แทนองค์กรภาคเอกชนและภาคประชาชน หัวหน้าส่วนการงานเทศบาลนครอุดรธานี คณะกรรมการพัฒนาเทศบาล ประธานคณะกรรมการ ชุมชนทุกชุมชน ตัวแทนนักศึกษา และประชาชนทั่วไปจำนวน 1,200 คน การพิชาชิมูล ทีมข่าววิทยุอสมทอุดรธานี รายงาน
เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่โรงพยาบาลศูนย์สกลนคร นายวิทยาจันทร์ฉลองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครได้เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมวิชาการเรื่องการตรวจสุขภาพการนอนหลับในผู้ป่วยนอนกรน ณ ห้องประชุมภูพานหลวงชั้น 4 อาคารวิเคราะห์วิจัยบำบัด โรงพยาบาลศูนย์สกลนคร โดยกลุ่มงานโสต สนาสิกโรงพยาบาลสกลนครได้จัดโครงการนี้ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้บุคลากรทางด้านสาธารณสุขและผู้สนใจ ได้มีความรู้ความเข้าใจ และตระหนักเห็นความสำคัญในการตรวจสุขภาพ การนอนหลับในผู้ป่วยนอนกรน การนอนกรนเป็นปัญหาของการนอนหลับ ซึ่งพบบ่อยขึ้นในคนที่อายุมากกว่า 30 ปีขึ้นไป ซึ่งพบในเพศชายร้อยละ 20 เพศหญิงร้อยละ 5 และพบได้มากขึ้นเรื่อยๆ ตามอายุ การนอนกรนบ่งบอกถึงภาวะการอุดกั้นของทางเดินหายใจส่วนบน ส่งผลให้มีการหยุดหายใจชั่วขณะของการนอนหลับ ทำให้ต้องสะดุ้งตื่น การนอนไม่เต็มที่มีผลต่อสุขภาพและการดำเนินชีวิต คือมีอาการง่วงมากในเวลากลางวัน ทำงานได้ผลลัพธ์ไม่เต็มที่ และอาจจะเกิดอุบัติเหตุต่างๆได้ ถ้ายังไม่ได้รับการแก้ไขฟื้นฟู อาจมีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคความดันโลหิตสูง กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด การเต้นของหัวใจผิดปกติ โรคหลอดเลือดในสมอง รวมถึงการเสื่อมสมรรถนะทางเพศอีกด้วย โดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ทายาทดีสุดจิตเป็นวิทยากรในการบรรยาย โดยมีบุคลากรทางด้านสาธารณสุขจำนวน 178 คน และผู้สนใจจำนวน 39 คน รวมทั้งสิ้น 217 คน เข้าร่วมในการประชุมในครั้งนี้ กุลิศราสุทธิสมุทรทีมข่าวสถานีวิทยุอสมทจังหวัดสกลนครรายงาน
ช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งและกลับมาติดตามรายการเลาะรั้วอีสานในช่วงที่ 2 ครับ
เลาะรั้วอีสาน เลาะรั้วอีสาน
ช่วงนี้นำคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการเลาะรั้วอีสานทางโทรทัศน์ดาวเทียมช่อง MCOT 1 ของอสมท ช่วงนี้ไปติดตามรับชมประเด็นข่าวอื่นที่น่าสนใจกันต่อครับ ที่หอประชุมมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนายบุญยฤทธิ์สมบัติหลายที่ปรึกษาสถาบันดีแอคศูนย์ประสานงานวิชาการขอนแก่นเป็นประธานเปิดโครงการติว720 นาทีพิชิตโควต้ามข60ซึ่งสถาบันดีแอคขอนแก่นศูนย์ประสานงานวิชาการได้จัดขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้แก่เยาวชนในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่มีความประสงค์จะเข้าศึกษาต่อระดับมหาวิทยาลัยที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้มีโอกาสรับความรู้ทางวิชาการกับคณะวิทยากรของสถาบันเพื่อสร้างโอกาสแก่บุตรหลานนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จะเข้าศึกษาในมหาวิทยาลัยขอนแก่นโดยไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากสมาคมศิษย์เก่าคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือศูนย์ประสานงานวิชาการขอนแก่นสถาบันดีแอคและมหาวิทยาลัยขอนแก่น ทั้งนี้ทางสถาบันได้จัดโครงการติวฟรีโดยให้ทุนมูลค่าทุนละ 490 บาทจำนวน 1,000 ทุนและทางสมาคมศิษย์เก่าคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นต่อยอดการสนับสนุนโครงการทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนที่สอบผ่านและเลือกเรียนในคณะเกษตรศาสตร์มูลค่าทุนละ 24,000 บาทจำนวน 25 ทุน
ครับวันนี้สถาบันดีแอคมีความรู้สึกภาคภูมิใจยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้จัดโครงการดีๆมอบให้สำหรับ โครงการสนับสนุนนโยบายของมหาวิทยาลัยขอนแก่น เปิดโอกาสให้เด็กทั่วอีสานนะครับ เกือบพันชีวิตได้มาเติมเต็มใน 4 วิชาหลักโดยตรง 2 วัน 12-13 พฤศจิกายนนี้ เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่เราตอบแทนสำหรับสังคมอย่างดี วันนี้ชื่นใจดีใจครับที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้หยิบยื่นเข้ามาหนุนนำไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ไม่ว่าจะเป็นสมาคมศิษย์เก่าคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ รวมทั้งเรื่องการ คอยให้กำลังใจจากสำนักงานเขตพื้นที่สพม.ขอนแก่น 25 นะครับ วันนี้ชื่นใจดีใจที่เราได้ดูแล จัดโครงการนี้เดินมาได้ด้วยดีครับ
ก็คาดหวังว่าการเข้าติวในครั้งนี้นะคะ จะทำให้หนูได้ความรู้กลับไปนะคะ แล้วก็นำไปสอบในวันที่ 16 ที่จะถึงค่ะ
คือก็คาดหวังว่าจะติดมหาลัยที่ตัวเองหวังครับคณะที่ตัวเองชอบครับ ก็คือผมเล็งรัฐศาสตร์ครับรัฐศาสตร์มขครับ
แล้วอะไรทำให้เชื่อมั่นในสถาบัน
ก็ได้เป็น ทีมอาจารย์แล้วก็พี่ทีมงานครับที่ดูแลเป็นกันเองครับแล้วก็อาจารย์จบเกียรตินิยมทั้งนั้นครับ
ทางนี้ทางมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้ร่วมสนับสนุนโครงการโดยการเอื้อเฟื้อสถานที่หอประชุมใหญ่เพื่อใช้ติวเป็นเวลา 2 วันโดยไม่คิดอัตราค่าเช่าสถานที่ทั้งนี้นายบุญยฤทธิ์ได้กล่าวให้กำลังใจและแสดงความชื่นชมแก่คณะผู้จัดงานที่เปิดโอกาสให้เยาวชนได้มีโอกาสรับความรู้ทางวิชาการเพื่อเตรียมความพร้อมในการสอบเข้าศึกษาต่อระดับมหาวิทยาลัย ซึ่งสอดคล้องกับภารกิจของมหาวิทยาลัยขอนแก่นในการผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพออกไปรับใช้สังคมในอนาคต
กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยประจำจังหวัดศรีสะเกษลงแขกเกี่ยวข้าวสืบสานประเพณีวิถีอีสานสมานสามัคคีในชุมชนลดต้นทุนการผลิต วันที่ 22 พฤศจิกายน 2559 เวลา 10 นาฬิกานายสันติธรยิ้มละไมรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานพิธีงานสืบสานประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าวณแปลงนาของนางจันศรีบัวกาบบ้านโนนเรือตำบลหนองเรือตำบลหนองบัวอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษ โดยพันเอกชวลิตบรรจงปรุผู้บังคับการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดศรีสะเกษและหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดระดับอำเภอร่วมพิธีเปิด พันตรีณรงค์เดชสืบสิมมาเสนาธิการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดศรีสะเกษกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการลงแขกเกี่ยวข้าวในครั้งนี้ว่าเพื่อฟื้นฟูวิถีวัฒนธรรมการทำนาแบบดั้งเดิมของชาวอีสานเช่นการลงแขกไถหว่านปักดำนาและลงแขกเกี่ยวข้าวและเพื่อปลูกจิตสำนึกและพฤติกรรมใหม่ให้ชาวนาได้เห็นความสำคัญของการทำนาตามวิถีเกษตรอินทรีย์และวิถีดั้งเดิมของชุมชนตลอดจนเป็นแนวทางที่สำคัญในการลดต้นทุนการผลิตที่แสดงการร่วมแรงร่วมใจรักษาภูมิปัญญาท้องถิ่นอันเป็นวัฒนธรรมที่ล้ำค่าของบรรพบุรุษให้คงอยู่และสืบสานต่อไป หลังพิธีเปิดนายสันติธรยิ้มละไมรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษลงนาเกี่ยวข้าวร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการกำลังพลของกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดศรีสะเกษเกษตรกรบ้านโนนเรือรวมกว่า200คนในแปลงนาเนื้อที่6ไร่ สถานีวิทยุอสมทจังหวัดศรีสะเกษรายงานวิทวสินสุธารสอ่าน
กสทช.เขต 6 จัดโครงการอบรมแนวทางปฏิบัติที่ถูกต้องด้านการโฆษณาอาหารยาและผลิตภัณฑ์สุขภาพทางสถานีวิทยุกระจายเสียง สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.โดยสำนักงานกสทช.เขต 6 ขอนแก่นร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.จัดโครงการอบรมเรื่องแนวทางปฏิบัติที่ถูกต้องด้านการโฆษณาอาหารยาและผลิตภัณฑ์สุขภาพทางสถานีวิทยุกระจายเสียงณโรงแรมเจริญธานีจังหวัดขอนแก่นทางนี้สำนักงานกสทช.มีอำนาจหน้าที่ตรวจสอบการดำเนินการของผู้ประกอบกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมมิให้มีการดำเนินการใดๆในการที่น่าจะเป็นการเอาเปรียบผู้บริโภคเพื่อแก้ไขปัญหาการโฆษณาอาหารยาและผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ผิดกฎหมายในสื่อต่างๆโดยเฉพาะสื่อวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ที่ทวีความรุนแรงขึ้นและส่งผลกระทบต่อทัศนคติและการบริโภคของประชาชนที่หลงเชื่อคำโฆษณาที่โอ้อวดเกินจริงอันเป็นเหตุให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพอนามัยของประชาชนประกอบกับมีประชาชนจำนวนมากได้ร้องเรียนไปยังสำนักงานกสทช.เกี่ยวกับการประกอบกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์ที่มีลักษณะเป็นการเอาเปรียบผู้บริโภคโดยมีการโฆษณาหรือให้ข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อาหารยาที่เป็นเท็จบิดเบือนหรือเกินจริงการจัดโครงการอบรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับผู้เข้ารับการอบรมนอกจากนี้ยังมีการบรรยายในเรื่องการดำเนินกิจการกระจายเสียงอย่างไรให้ถูกต้องตามที่กสทช.กำหนดการต่อใบอนุญาตการวัดการแพร่คลื่นแปลกปลอมและการตรวจรบกวนวิทยุการบินโดยวิทยากรจากสำนักงานกสทช.เขต 6 และสำนักงานกสทช.ภาค 2 อีกด้วยโดยมีผู้ประกอบการจากสถานีวิทยุชุมชนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างเข้ารับการอบรม อรุณีบัวมาทีมข่าวสถานีวิทยุอสมทจังหวัดขอนแก่นรายงาน
ททท.สำนักงานหาดใหญ่นำผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวสงขลาสตูลโรดโชว์เส้นทางอีสาน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่ร่วมกับพันธมิตรโดยการสนับสนุนจากสายการบินไทยแอร์เอเชียจัดกิจกรรมพบปะผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดนครราชสีมาจังหวัดอุดรธานีและจังหวัดขอนแก่น เพื่อส่งเสริมการตลาดการประชาสัมพันธ์ดึงดูดและกระตุ้นการเดินทางของนักท่องเที่ยวชาวไทย เชื่อมโยงข้ามภูมิภาค โดยมีผู้ประกอบการในพื้นที่จังหวัดสงขลาและจังหวัดสตูลเข้าร่วมกว่า 50 ราย และมีผู้ประกอบการในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดอุดรธานี และจังหวัดขอนแก่น เข้าร่วมกิจกรรม จังหวัดละ 60 ราย สำหรับกิจกรรมรถโชว์จัดขึ้นระหว่างวันที่ 9-13 พฤศจิกายน 2559 ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากเทศบาลนครหาดใหญ่ อบจ.สตูล อบต.ทุ่งว่า จังหวัดสตูล สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดสงขลา สภาอุตสาหกรรมจังหวัดสตูล สมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลา สมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสตูล สมาคมโรงแรมหาดใหญ่สงขลา สมาคมมัคคุเทศก์อาชีพจังหวัดสงขลา และสมาคมมัคคุเทศก์อาชีพจังหวัดสตูล พร้อมทั้งโครงการเป็นแผนปฏิบัติการท่องเที่ยวด้านตลาดในประเทศ ประจำปี 2560 ภายใต้โครงการท้าเที่ยวข้ามภาค โดยการขอท้าให้คนไทยออกไปเที่ยวข้ามภาค สัมผัสกับความแตกต่างของแต่ละท้องถิ่น แลกเปลี่ยน Local Experience ใหม่ๆ สัมผัสความแตกต่างของวัฒนธรรมพื้นถิ่น และความแตกต่างของธรรมชาติ เพื่อสร้างกระแสสังคมต่อเนื่องตลอดปี 2560 การพิชาชัยมูลทีมข่าววิทยุอสมทอุดรธานี รายงาน
เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2559 ที่ผ่านมา ณ บริเวณลานหน้าพระตำหนักเขียว ภายในจวนผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ นายชูศักดิ์ตรีสาร ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ เป็นประธานประกอบพิธีทำบุญ ถวายเพลแด่พระสงฆ์ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แสดงความรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงความอาลัย พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งเป็นวันครบรอบ 61 ปี ของการเสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมราษฎรชาวชัยภูมิ พร้อมเปิดตำหนักเขียวให้ประชาชนได้เข้าชม เมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่ง จากอำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา มาเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้ารอรับเสด็จ บริเวณสี่แยกหนองบัวโคก อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ และหน้าที่ว่าการอำเภอจัตุรัส จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งมายังจังหวัดชัยภูมิ ทรงประทับแรมณที่บ้านพักผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ เป็นบ้านไม้สองชั้น ทาด้วยสีเขียว ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ จัดถวายเป็นที่ประทับแรมในวันที่ 4 พฤศจิกายน 2498 ก่อนที่ทั้งสองพระองค์จะเสด็จเยี่ยมพสกนิกรที่มารอเฝ้ารับเสด็จที่บริเวณหน้าสนามศาลากลางจังหวัดชัยภูมิ ภายหลังพระองค์เสด็จออกจากที่ประทับแรมเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2498 ชาวชัยภูมิจึงได้เก็บรักษาบ้านพักผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิเอาไว้ให้เป็นสถานที่สำคัญและมีการบูรณะให้คงสภาพเดิมพร้อมตั้งชื่อใหม่ว่าพระตำหนักเขียว
การอนุรักษ์ก็คือปรับปรุงดูแล แต่ละห้องเนี่ยเราจะมี2ชั้นนะครับ ด้านบนจะเป็นห้องที่ประทับห้องทรงงานห้องเสวยพระสุธารสขณะเดียวกันเนี่ยเราหลายๆอย่างเราก็จะมีการจำลองเช่นพระที่นั่งที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ในภาพแต่ละห้องเนี่ยจะเป็นพระกรณียกิจที่เสด็จเยี่ยม ประชาชนชาวอำเภอจตุรัสตั้งแต่หนองบัวโคกแล้วก็ทรงพระมหากรุณาธิคุณประชุมพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านที่หน้าศาลากลางบริเวณหน้ามุขศาลากลางจังหวัดหลังเก่านะครับ ชั้นล่างก็จะเป็นการแสดงผ้าไหมเป็นผ้าไหมมัดหมี่ของชัยภูมิทั้งหมดเลย500กว่าลายนะครับก็จะมีประวัติของลายแต่ละลายนะครับขณะเดียวกันเราก็จะมีวิดีทัศน์เปิดให้ทราบเกี่ยวกับประวัติพระตำหนัก พระกรณียกิจที่เสด็จพระดำเนินมาในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิครับขณะเดียวกันเราก็จะนำ เดินตามรอยพระองค์ท่านตลอดไปครับ
ปรัชญ์ สวงโท ทีมข่าวสถานีวิทยุอสมทชัยภูมิรายงาน
เลาะรั้วอีสาน
และทั้งหมดนี้คือรายการเลาะรั้วอีสานในสัปดาห์นี้นะครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังสามารถติดตามรับชมและรับฟังสรุปข่าวที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์โดยทีมข่าวสถานีวิทยุอสมททั้ง 16 สถานีในภาคอีสานได้เป็นประจำในวันและเวลาเดียวกันนี้วันนี้สวัสดีครับ
ดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่ลืม